สวัสดีทั้งสิบสองท่านที่ผู้ประสบความสำเร็จ นะคะ ทีแรกอันนี้เป็นอออยู่ในสถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคมคิดตั้งแต่แรกว่าจะมาเป็นคนแรก แต่วันถึงวันสุดท้าย จะมาดีเลย คิดแล้วไม่อยากมาเลย แต่ความรู้สึกนั้นก็ได้หายไป ก็ได้มา มาศึกษาพร้อมกับสิบเอ็ดท่านรวมดิฉันเป็นสิบสองท่าน ดิฉัน มีความประสบความสำเร็จในครอบครัวในชีวิตการงานดิฉันมาจากเลขศูนย์ นะคะ มีสามีที่ดีแต่ไม่มีเงิน แต่ดิฉันก็ ขยัน สามคำที่ดิฉันท่องจำอยู่เสมอ อดทนขยัน แล้วก็ อะไรเนาะเดี๋ยวกัน ประหยัดค่ะ นะคะ สามคำนี้จำขึ้นใจทำให้ดิฉันวันนี้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะแล้วก็เรื่องลูก ดิฉันกับลูกเนี่ยจะเป็นคนขี้โมโหเก่ง แล้วก็ถามว่าเอาแต่ใจตัวเองไหมนิดหน่อย <laughs> นิดหน่อยไม่ได้เอาใจตัวเองมากนะคะ ได้มาเรียนรู้ กับอาจารย์มนทวัฒน์ดีมากเลยค่ะไม่เคยคิดว่าจะได้ความรู้ตรงนี้แล้วก็จะเอาเก็บความรู้ทุกๆชิ้นทุกๆอันมาใส่ในตัวเพื่อที่จะเก็บไว้แล้วก็จะทำตัว จะพยายามทำตัวเปลี่ยนไม่ให้ขี้โมโห แล้วก็จะให้น้อยใจลดลงนิดนึง ค่ะขอบคุณค่ะ